คูโบต้า สี่สิบ แรงสวยๆนะครับ ส่ง เอฟ ซี ทางพะเยานะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทางพะเยามากๆนะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้เป็นตัว เอส พี เลยนะครับ ก็ส่ง เอฟ ซี ทางพะเยานะครับ ก็รถทำการตรวจเช็คสภาพเรียบร้อยนะครับ ก็ทำการทำสีใบมีดหน้านะครับ ใส่ท่อไอเสียดีใส่ท่อไอเสียสวยๆให้นะครับ เก็บสีรอบล่างเป็นบางจุดให้นะครับ แล้วก็ขึ้นรถบรรทุกส่ง เอฟ ซี ทางพะเยาพะเยานะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทางพะเยามากๆนะครับ คันนี้นะครับรอบพร้อมผ่านลูกเบิก <laughs> ผ่านพวนหกจานนะครับ แล้วก็โรตารี่นะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทางพะเยามากๆนะครับ รถสวยๆขึ้นรถบรรทุกแล้วนะครับ รอรับรถสวยๆที่บ้านพรุ่งนี้ได้เลยนะครับ ก็อ่าก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทางพะเยานะครับ อันนี้ก็เป็น เอฟ ซี ทางเพชรบูรณ์นะครับ ก็รับในวันถัดๆไปนะครับ เป็นยันมา วาย เอ็ม ห้าหนึ่ง เอ นะครับ เป็น เอฟ ซี ทางอ่าเพชรบูรณ์นะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทางเพชรบูรณ์มากๆนะครับ รถสวยๆก็ขึ้นรถบรรทุกแล้วนะครับ ก็รอรับรถสวยที่บ้านนะครับ ก็สำหรับ เอฟ ซี นะครับที่อยากได้รถสวยนะครับ ยังมีให้เลือกเยอะเช่นเคยนะครับ ขายยังไงก็ไม่หมดนะครับ ขายยังไงก็มีเข้ามาใหม่เรื่อยๆนะครับ เพราะรถเรานะครับเป็น รถที่เข้ามาเรื่อยๆนะครับ เอฟ ซี มาซื้อเราก็ยังเหลือรถสวยๆให้นะครับ หลายท่านก็ยังห่วงว่า รถที่ร้านเสี่ยอ้วนหมด <laughs> หมดแล้วหรือยังนะครับ ก็แจ้ง เอฟ ซี แจ้งลูกค้าเลยนะครับว่าไม่หมดนะครับ ขายวันนี้พรุ่งนี้ก็เข้ามาใหม่นะครับ ขายพรุ่งนี้วันมะรืนก็เข้ามาใหม่นะครับ รถแทรกเตอร์สวยๆเข้ามาตลอดนะครับ อยากได้คูโบต้าก็ดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาท อยากได้ยันมาก็ฟรีดาวนะครับช่วงนี้จัดโปรโมชั่นแรงๆ จัดโปรโมชั่นเด็ดๆนะครับ ให้ เอฟ ซี ให้ลูกค้านะครับแรงๆเด็ดๆยังไงนะครับ คูโบต้านะครับ ดาวเริ่มต้นที่ห้าบาท ห้าหมื่น บาทนะครับ มีส่วนลดให้ด้วยนะครับ หนึ่งหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาท แล้วแต่คันที่เสี่ยอ้วนลดได้นะครับ ส่วนยันมาก็เหมือนกันนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ศูนย์บาทนะครับ มีส่วนลดให้ หนึ่งหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทเช่นกันนะครับ เอ๊ะ ทำไมเสี่ยอ้วนไม่บอกให้ว่าลดเท่ากันหมดทุกคันนะครับ ก็จริงๆมันเป็นเรื่องของต้นทุนที่ลดได้ไม่เท่ากันนะครับ บางคันอาจจะลดได้แค่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ บางคันอาจจะลดได้เยอะกว่านั้นนะครับ ก็ เข้ามาดูกันนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่ซื้อ เขาเรียกว่าซื้อเมล็ดพันธุ์ ซื้อปุ๋ย ซื้ออุปกรณ์การเกษตร หมดเงินแล้วนะครับ ทำยังไงจะได้รถไปจอดบ้านนะครับ ก็รับโปรของเสี่ยอ้วนไปนะครับ โปรดาวที่ศูนย์บาทนะครับ สำหรับยันมานะครับ อยากดาวที่ศูนย์บาทก็ได้นะครับ อยากดาวที่ เท่าไหร่ก็แจ้งมานะครับ เดี๋ยวคำนวณงวดให้นะครับ ลูกค้าหลายท่านก็อาจจะกังวลนะครับ เรื่อง เงินที่ใช้ไปหมดแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เรามีโปรให้นะครับ จะดาวที่ศูนย์บาท หรือจะดาวที่เท่าไหร่ก็แจ้งเข้ามานะครับอ่ะอันนี้ยันมา วาย เอ็ม ห้าหนึ่ง เอ ครับ คันนี้สภาพค่อนข้างดีนะครับ คุณลูกค้า สภาพค่อนข้างดีนะครับ มีเข้ามาใหม่ๆนะครับ เข้ามาใหม่ๆ เพิ่งเช็คสภาพรวมๆให้นะครับอ่ะคันนี้ <laughs> เป็นคันที่อยากโปรโมทจังนะครับอ่ะ สี่แสนแปดหมื่น บาทนะครับ สี่แสนแปดหมื่น บาทนะครับ อ่ะสวยนะครับ ยางดอกลึกสี่เส้นนะครับ คันที่สามศูนย์หกนะครับ สี่แสนแปดหมื่น บาทนะครับ คุณลูกค้า สนใจก็ดาวเริ่มต้นที่ อ่ะเหมือนเดิมครับศูนย์บาทนะครับ <laughs> เอฟ ซี จะดาวเท่าไหร่ก็แจ้งเข้ามานะครับ จะดาวที่ศูนย์บาทตามที่เสียอ้วนแจ้งก็ได้นะครับ จะดาวที่เยอะกว่านั้นก็ได้นะครับ อ่าแจ้งเข้ามานะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ ครับอ่ารถแทรกเตอร์มือสองเยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ อยากดาวเท่าไหร่แจ้งเข้ามานะครับ ราคาก็มิตรภาพทุกคันนะครับอ่าอย่างเช่นคันนี้ลูกค้าบอกว่า สี่แสนแปดหมื่น นะครับ ชั่วโมงเยอะใช่ไหมล่ะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูชั่วโมงนะครับอ่ารถที่ร้านของเสี่ยอ้วนชั่วโมงไม่ได้เยอะนะครับ สภาพดีครับ หนึ่งพันหกร้อย ชั่วโมงงานนะครับ ตรวจเช็คสภาพรวมๆให้นะครับ มีรับประกันให้นะครับ อีกสามเดือนนะครับ อ่าอะไรที่ไม่เรียบร้อยเก็บงานให้นะครับ อะไรที่ดูไม่ดีเก็บงานให้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับอ่ารถแทรกเตอร์สวยๆนะครับ เข้ามาเยอะเลยนะครับ อยากได้คันไหนทักทายเข้ามา อยากได้คันไหนถามกันเข้ามานะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ คูโบต้าดาวที่ ห้าหมื่น ยันมาเริ่มต้นที่ฟรีดาวนะครับ ส่วนลดนะครับ หนึ่งหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทนะครับ <laughs> ส่วนลด หนึ่งหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทนะครับ เยอะเลยนะครับ เดินมาหาพามาดูตัวเล็กหน่อยครับ ราคา หกหมื่นแปดพัน นะครับ อ่า เป็นคูโบต้า เค อาร์ ที นะครับ สิบสี่ แรงม้านะครับ คันนี้เลยนะครับ เค อาร์ ที สิบสี่ แรงม้านะครับ คันนี้ยังไม่เคยไถนะครับ ยังไม่เคยมีผานไถหลังนะครับ อ่า ยางก็พอได้ครับ ก็ หกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ คิดว่าเราซื้อเครื่องสูบน้ำหนึ่งเครื่องก็คุ้มแล้วนะครับ เอาไปตัดหญ้านะครับ เอาไป อ่า เขาเรียกว่าลากผลผลิต ทางการเกษตรก็ได้ เอาไปทำอะไรก็ได้นะครับ หกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ สนใจก็รับคันนี้ไปอีกคันก็ได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ ครับ อ่า ดีเยี่ยมแทรกเตอร์นะครับ อัปเดตให้ดูทุกวันนะครับ เวลาอัปเดตทีไรก็ต้องส่งรถก่อนนะครับ ค่อยพาเดินดูสินค้านะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณลูกค้าที่ดูคลิปนะครับ รวยๆเฮงๆนะครับ สวัสดีครับ